สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกท่านคะวันนี้มาเรียนภาษาเยอรมันง่ายๆสไตล์ครูอ้อกันค่ะ วันนี้ครูอ้อก็จะให้คำกริยาที่อยู่บนกระดานนี้นะคะคำนี้นะคะ bezahlen แปลว่าจ่ายนะคะ อดีตของเขาก็คือ haben bezahlt นะคะ เรามาดูประโยคแรกกันเลยค่ะอ่า ครูอ้อจะขึ้นคำว่า bezahlen Sie bitte an der Kasse Bezahlen Sie bitte an der Kasse นะคะ แปลว่าคุณกรุณาจ่ายที่แคชเชียร์ได้นะคะ คุณอ่าคุณกรุณาจ่ายที่แคชเชียร์ได้นะคะนะคะ ต่อไปรูปประโยคที่สองครูอ้อจะให้ใช้กริยาช่วยนะคะ กริยาช่วยก็ทำโครงสร้างถามก่อนนะคะ บวกกริยา บวกประธาน บวกจุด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 แล้วก็บวกกริยา infinitive แล้วเติมเครื่องหมายคำถามนะคะ ตัวนี้ครูอ้อจะใช้เป็นกริยาช่วยนะคะหาประธานมาก็คือ wir wir แปลว่าพวกเรานะคะอ่า können ครูอ้อจะใช้กริยาช่วยก็คือ können นะคะ können อ่า können อ่า gleich bezahlen จะอยู่ช่องนี้นะคะอ่า bezahlen นะคะ แล้วก็เติมเครื่องหมายคำถามนะคะ จะได้ว่า können wir gleich bezahlen können wir gleich bezahlen แปลว่า พวกเราสามารถจ่ายตอนนี้ได้ไหมคะนะคะ gleich เนี่ยหมายถึงว่าขณะนี้หรือตอนนี้นะคะ ในรูปของประโยคนะ พวกเราสามารถจ่ายตอนนี้ได้ไหมอ่าต่อไปอ่ารูปแบบอดีตนะคะครูอ้อก็จะถามบวกกริยาบวกประธานบวกจุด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 แล้วก็บวกอ่ารูปแบบของอดีตนะคะ ก็คือกริยาเหมือนเดิม เอาตัวนี้นะคะสองตัวนี้เป็นรูปแบบอดีตนะคะ เอาตัวนี้ลงมาใส่ช่องนี้นะคะ เอาตัวนี้ลงมาใส่ช่องนี้นะคะครูอ้อจะใช้ประธานเป็นดูนะคะดู อ่ะ haben ใช้กับ du จะเป็น hast นะคะ อ่ะ schon แปลว่าแล้ว alles แปลว่าทั้งหมด bezahlt bezahlt อ่า จะได้ว่า Hast du schon alles bezahlt? Hast du schon alles bezahlt? แปลว่า เธอได้ จ่าย ทั้งหมดแล้วใช่ไหม เธอได้ จ่ายทั้งหมดแล้วใช่ไหม นะคะ อ่าโอเคค่ะ คลิปนี้ครูอ้อก็ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ Auf Wiedersehen บ๊ายบายค่ะ